สนับสนุนโดย โอ อาร์ เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกัน เมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคหนึ่งลงพื้นที่หมู่สาม ตำบลโนนหมากมุ่น อำเภอโคกสูง จังหวัดสระแก้ว เพื่อติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา และพบปะพูดคุยกับชุดรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้าน การลงพื้นที่ครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของการติดตามการแก้ไขปัญหาการบุกรุกพื้นที่ชายแดน โดยเฉพาะกรณีชาวกัมพูชาเข้ามารุกล้ำที่ดินของชาวบ้านในพื้นที่ ซึ่งกองทัพภาคหนึ่งอยู่ระหว่างดำเนินการแก้ไขปัญหาตามขั้นตอนที่กำหนดไว้ในแผนพร้อมทั้งเร่งรัดการทวงคืนพื้นที่ให้กับประชาชน พลโทอมฤตกล่าวขอบคุณ ที่ช่วยกันดูแลความสงบเรียบร้อยในหมู่บ้าน และยืนยันว่ากองทัพจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด พร้อมดำเนินการแก้ไขปัญหาชายแดนตามกรอบที่กำหนด เพื่อรักษาความมั่นคงและสิทธิของประชาชนในพื้นที่ สืบเนื่องจากการติดป้ายของจังหวัดสระแก้วร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องบริเวณบ้านหนองจานและบ้านหนองยะแก้ว อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้ว ให้ประชาชนชาวกัมพูชา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หลังคาเรือน ย้ายออกจากพื้นที่รุกล้ำประเทศไทย เมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา จึงเกิดการไม่พอใจของประชาชนกัมพูชาและนำมวลชนประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน เดินเข้ามาประท้วงใกล้บริเวณหลักเขตแดนที่ สี่สิบหก เมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองกำลังบูรพา โดยชก สิบสอง จัดกำลังพลเข้าควบคุมสถานการณ์ และประสานไปยังผบ.พลน้อย รห้าสิบเอ็ด กัมพูชา เพื่อให้ฐานควบคุมประชาชนไม่ให้เกิดการยั่วยุบริเวณพื้นที่ชายแดน ซึ่งขณะนี้สถานการณ์ได้คลี่คลาย ฝ่ายไทยนำกำลังควบคุมฝูงชนจากตำรวจภูธรสระแก้วเข้าดูแลสถานการณ์ กองทัพภาคที่หนึ่งจะดำรงไว้ซึ่งอธิปไตยของชาติไม่ให้มีใครรุกราน ตลอดจนดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนตามแนวชายแดนอย่างเต็มกำลังความสามารถ ขณะที่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาในพื้นที่บ้านหนองจานและบ้านหนองยะแก้ว อำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วเกิดความตึงเครียด หลังจากเมื่อวันที่ สาม กันยายนที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่จังหวัดสระแก้วร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการติดป้ายประกาศให้ชาวกัมพูชากว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ครัวเรือน ย้ายออกจากพื้นที่รุกล้ำเข้ามาฝั่งประเทศไทย ความเคลื่อนไหวดังกล่าวก่อให้เกิดความไม่พอใจในฝั่งกัมพูชา ส่งผลให้เช้าวันที่ สี่ กันยายนมวลชนประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ คน รวมตัวเดินทางเข้าใกล้บริเวณหลักเขตแดน สี่สิบหก แสดงการประท้วงเจ้าหน้าที่ชก สิบสอง ของกองกำลังบูรพาได้ตรวจพบและรีบจัดกำลังพลเข้าควบคุมสถานการณ์ พร้อมประสานผู้บังคับบัญชากองพลน้อยราบที่ ห้าสิบเอ็ด ให้กำลังทหารประสานควบคุมประชาชนฝั่งกัมพูชาไม่ให้เกิดการยั่วยุหรือเหตุรุนแรงบริเวณแนวชายแดน ทั้งนี้สถานการณ์ได้คลี่คลายลง ฝ่ายไทยมีการนำกำลังควบคุมฝูงชนจากตำรวจภูธรสระแก้วเข้าประจำการเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่ ขณะที่กองกำลังบูรพายืนยันว่าจะดำรงไว้ซึ่งอธิปไตยของชาติไม่ให้มีผู้ใดมารุกราน พร้อมทั้งดูแลความปลอดภัยของประชาชนตามแนวชายแดนอย่างเต็มความสามารถ